สวัสดีครับก็วันนี้เราจะมาดู Converse ของแท้ดูกันยังไงนะครับ อีก1จุดนะครับ จากที่ทำคลิปมาหลายๆคลิปนะครับ เกี่ยวกับ Converse ก็จะมี Converse แท้ วิธีการดู Converse แท้ธรรมดา แล้วก็เป็นงาน US หรืองานทั่วไปนะครับ แล้วก็มุม ซ่อมหลายๆอย่างนะครับ ที่ ทำอยู่ในช่องเบื้องหลังละครนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ ติชมมาได้นะครับ ไม่ว่ากันเนาะแต่อย่าทะเลาะกันในหน้าเพจเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนๆนะครับ ลองดูใน คลิปเก่าๆได้นะครับ เพราะทำได้เรื่อยๆครับ คลิปใหม่ๆ ก็คลิปนี้จะมา ดู Converse ของแท้แต่เป็นของมือสอง สีขาวนี้เป็นของมือหนึ่ง สภาพใช้งานน้อยครับ เนาะก็มือหนึ่งอะเราซื้อมามือหนึ่งแต่ก็มีการใช้งานไปประมาณ 4-5 ครั้งละมีการสึกนิดนึง แต่ยังคงสภาพที่อยู่ที่ 99% อยู่นะครับ ส่วนคู่สีขาวส้ม ใช้งานมาโอเคอยู่เนาะหลายเดือนอยู่ ก็มีการสึกบ้างเก่าบ้างเนาะอันนี้เป็นของมือสอง ไปแล้วก็ตีเป็นสภาพมือสองนะเพราะมันสึกเลยไหมครับ ข้างๆ วิธีการดูของแท้ดูไง ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชอบ Converse มือสอง ทำไมถึงชอบ Converse มือสองกัน ผมตอบได้เลยว่ามันเป็นเอกลักษณ์แต่ละ คู่จะไม่เหมือนกันนะครับ เอกลักษณ์จะมีแตกต่างกันไปมีรอยฉีกขาดบ้างอะไรบ้างเนาะ อย่างนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของเขา ผมคนหนึ่งที่เป็นชอบของมือสองจะไม่ค่อยชอบของมือหนึ่ง มือหนึ่งก็มีอยู่แต่เป็นพวกงานสะสมนะครับ มือสองที่เพื่อนๆจะคิดว่าของแท้ดูยังไง ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นที่แรกๆเลยก็จะเป็นดูที่ตัว R นะครับ Converse มีดาวแล้วมีตัว R All Star และเบอร์นะครับ อันนี้เป็นของรุ่นเก่าๆนะครับที่ดูได้ ปัจจุบันนี้ดูไม่ได้แล้วครับ เพราะเป็นงานก๊อปเยอะมาก ยกเว้นงานไทยปี 2016 กับ 17 นะครับ ตอนนี้ จะเป็นงานที่จะไม่ ดูได้ยากแล้ว แต่จะดูได้ก็คือ QR code จากลิ้นป้ายลิ้นนะครับ จะมี QR code อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ เนาะ จะไม่สามารถที่จะดูได้แล้วว่าเป็นตัว R แท้หรือไม่แท้จะดูยากหน่อย ถ้าเป็นงานไทยใหม่ อันนี้ตรงนี้ก็จะมีนะครับตัว R ที่สามารถบอกว่าแท้แต่อันนี้เป็นสึกแล้ว หรือไม่นั้นดูงานเย็บก็ได้ครับ ของปลอมมันจะเย็บ ไม่ละเอียดครับ นี่คือของแท้นะครับ วิธีการดูอีกหนึ่งจุดในวันนี้ที่จะมาบอกเพื่อนกันคือ อันนี้เป็นของมือสองนะครับที่ทั่วไป วิธีที่หนึ่งดูตัว R ก็ได้ หรือจะดูด้านข้าง ด้านข้างเป็นขุยผ้าไหมครับ ของแท้ เป็นของปีเก่าๆนะครับถ้าไม่ใช่ปี 2015 16 17 นะครับในปีนี้ปีล่าสุด เพราะปีล่าสุดจะไม่มีตรงขอบผ้าแล้วเพราะจะมีการเปลี่ยนใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยนกาวยึดรองเท้าใหม่หมดเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ในรุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าๆก็อาจจะมีใช้งานไปบ้าง อาจจะมีตรงนี้อ้าบ้างนะครับที่เพื่อนๆใช้กันเนาะ อันนี้ยังโอเคอยู่เพราะของผมใช้เอง เนาะโอเคก็อันนี้มันสึกเลยเนาะ ดูของแท้ดูไงตำหนิไม่มีแล้วตำหนิของแท้ถ้าเป็นของแท้จะมี เป็นจุดเล็กๆมาจากแม่พิมพ์ของเขานะครับแม่พิมพ์ที่พิมพ์แบบตรงนี้ขึ้นมา จะมีจุดสองฝั่งจุดฝั่งนี้กับจุดฝั่งนี้นะครับ จะมีจุดอยู่แต่อันนี้มันใช้งานเยอะแล้วเนาะ ไม่มีจุดแล้วไม่มีจุดอะไรแล้วเพราะมันสึกแล้วนะครับ ใช้งานมาโอเคอยู่สมบัติอยู่ แต่อันนี้อ่ะ ดูง่ายๆ อันนี้ใช้งานมาโอเคอยู่แต่ก็ยังใหม่เนาะยังใหม่กว่าคู่นั้น คู่นี้ใหม่อยู่ครับวิธีการดูของแท้ 1 ตัว R นะครับ 2 ขุยข้างๆ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะรักษาสภาพยังโอเคอยู่นะครับขุยไหมครับขุย เนาะ ที่สังเกตง่ายๆจะมีจุดที่เด่นๆแม่พิมพ์ของเขาแน่นอนของแท้แน่นอนนะครับจะมีจุดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยเนาะ นี่ครับตรงขอบผ้าสีขาวนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะมีจุดเล็กๆที่ตรงขีดลงไปปุ๊บเราจะมีเส้นขาดเนี่ยจะเป็นจุด นั่นคือเป็นแม่แบบของเขาของแท้แน่นอน ถ้าเป็นซื้อตามช็อปให้ดูแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วครับนี่ครับจุด นี่คือเป็นแม่พิมพ์ของเขาพิมพ์ ลายตรงนี้ถ้าเป็นของปลอมจะไม่มีโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่นะครับ นี่นะครับจุด อันนี้คือสภาพใหม่ครับลงพื้นน้อยทำความสะอาด ของแท้นะครับ นี่ครับตาอันนี้เป็น คล้ายๆจะเป็นหนัง การเย็บนะครับ เดี๋ยวเราจะเอางานไทยมาให้ดูกัน อันนี้ก็เป็นงานไทยคู่หนึ่ง ที่สามารถดูยากอยู่เพราะตอนนี้มันมี Converse งานก๊อปพื้นหนานะครับ สังเกตง่ายๆพื้นถ้าเป็นงานก๊อปจะเป็นพื้นแปะมาเลยเป็นพื้นแปะแบบไม่เนียนมาจะแปะอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็นงานแท้จะเป็นชิ้นเดียวกันแต่จะเป็นขีดเหมือนจะคล้ายๆจะแยกชิ้นนะครับ อันนี้คืองานแท้นะครับจะไม่สามารถแกะออกได้เพราะเขาทำมาจากโรงงานอยู่แล้ว นะครับกันชน นะครับ นี่คืองาน Converse ปี 2016 ขึ้นไป 15-16 ขึ้นไปนะครับ สังเกตง่ายๆป้ายหลัง ข้างบนเป็น Converse ข้างล่างเป็น All Star ถ้าเป็นของรุ่นเก่า จะเป็นแค่ All Star อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีคำว่า Converse อยู่ข้างบน นี่คืองานใหม่ที่จะไม่มีขุยด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นพื้นบาง หรือพื้นหนา ถ้าเป็นงานใหม่จะไม่มีขุยด้านข้าง สังเกตง่ายๆ QR code นะครับ นี่นะครับ QR code ปี 2015-16 ขึ้นไปจะเป็น QR code ทั้งนั้นแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกงานอะไรทั่วไปตามปกติจะเป็นเพิ่ม QR code จะไม่มีตัว R นะครับ ที่จะมาบอกอีกทีนึงว่าแท้ไม่แท้ เพราะอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว กาวที่ดีที่แปะก็จะดีขึ้นนะครับหนึบเนาะอันนี้เป็น Converse พื้นหนาของแท้นะครับ จะไม่มีบอกแล้วตัว R นี่คืองานตัวใหม่ ที่สังเกตได้ยากแต่ตรงจุดตรงนี้จะไม่เหลือแล้วครับสึกแล้วเนาะจะไม่มีให้เห็นเดี๋ยวโอกาสหน้าจะหามาใหม่ให้ครับ Converse ตัวใหม่ที่ไม่สึกนี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจนี้จะมี Converse ใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆวิธีการดูใหม่ๆนะครับ ก็อันนี้มี3คู่ให้ดูกันเลย3คู่3สไตล์แท้ทุกคู่ครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับติดตามชมนะครับ ติชมกันได้นะครับ หรือผิดตรงไหนก็ติชมกันได้นะครับขอบคุณครับ